อันนี้ผมกำลังจะนอน ผมกำลังกินนมนะครับ สวัสดีครับ เพชรโชคนอนดึกจัง สวัสดีคุณป้าคุณลุงคุณอาคุณอา พี่น้องทุกคนนะครับ รักเพชรโชคหน่อยนะครับ รักน้อยๆรักนานๆ ช่วยดูช่องผมด้วยนะครับ เพชรโชคเกิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ช่วยดูช่องเพชรโชคด้วยนะครับ เพชรโชค เพชรโชคครับ เพชรโชค เพชรโชคจะนอนแล้วเด้อพี่น้อง ซอยเบิงช่องเพชรโชคนำเด้อ พี่น้อง ผู้ใดฮักเพชรโชคกดไลค์กดแชร์ได้ เปิดช่องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพชรโชค เด็กชายชงพ้นชัยนาทเด้อค่ะ คนอุบลเด้อค่ะ อ่านอนเถอะลูก บายบาย ราตรีสวัสดิ์ลูก บายบายเนาะ นอนเนาะลูกเนาะ เออ นอนได้แล้ว นอนได้แล้ว บายบาย บายบาย